เมื่อวานนี้ค่ะมีอาสาสมัครของประชาชนจำนวนมากนะคะที่ออกมาร่วมแรงร่วมใจกันทำความสะอาดกรุงเทพมหานครค่ะขณะเดียวกันอีกหลายๆจังหวัดทั่วทั้งประเทศนะคะที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมด้วยก็ออกมาเป็นอาสาสมัครฟื้นฟูแล้วก็ทำความสะอาดสถานที่ที่ได้รับผลกระทบด้วยค่ะเราจะลองกลับไปดูภาพของเมื่อวานที่เป็นภาพที่หลายๆคนประทับใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อวานนี้นะคะประชาชนในกรุงเทพมหานครออกมาช่วยกันคนละไม้คนละมือค่ะในการทำความสะอาดสถานที่และก็สาธารณูปโภคซึ่งได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์จลาจลนะคะการทำความสะอาดครั้งใหญ่นี้กรุงเทพมหานครได้ร่วมกับประชาชนนะคะจัดทำขึ้นภายใต้ชื่อ Big Cleaning Day ค่ะก็มีการรวมตัวกันเริ่มต้นจากอนุสาวรีย์ที่รหกที่สวนลุมพินีนะคะแล้วก็มีประชาชนที่มีจิตอาสาเข้าร่วมโครงการกันจำนวนหลายพันคนทีเดียวค่ะซึ่งการรวมตัวกันครั้งนี้นะคะก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วผ่านเครือข่ายต่างๆนะคะที่ได้มีการระดมกันโดยเฉพาะเครือข่ายโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือว่าในส่วนของ Facebook นะคะ จะเห็นได้ว่าน้ำใจของคนกรุงเทพมหานครไม่เคยเหือดแห้งไปจากจิตใจค่ะรวมถึงน้ำใจของคนไทยทั้งประเทศด้วยนะคะบางคนแม้จะไม่ได้เช็ดถูทำความสะอาดนะคะก็ทำหน้าที่เป็นหน่วยบริการน้ำดื่มให้กับคนอื่นๆค่ะทำให้บรรยากาศที่ร้อนจัดของเมื่อวานนี้คลายอุณหภูมิลงและถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูและเยียวยาจิตใจชาวกรุงเทพรวมทั้งคนไทยทั้งประเทศนะคะเพื่อคืนความเป็นเมืองที่น่าอยู่ให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมคะนั่นเป็นภาพที่หลายๆคนบอกว่าประทับใจแล้วก็ทำให้มีกำลังใจมากขึ้นนะคะสำหรับการที่จะอยู่เพื่อที่จะช่วยกันฝ่าฟันแล้วก็ฟื้นวิกฤตของประเทศไทยในเวลานี้ค่ะ